ซีไฟเตอร์ Black and Blue โล โอ้โห โลพาสสวย
เป๋าใบใหญ่มาเลยเหรอ
จ้าเอ๋นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปตะลุยสามโคกกันจะไป test แพลมนะครับ เป็นที่นอนนั่นแหละแต่เราจะเอาทำเป็นแพนะครับผม นี่นะครับอุปกรณ์ RC ก็เตรียมพร้อมนี่ครับ เตรียมพร้อมหมดแล้วจักรยานไปเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ วันครอบครัวนะครับผมวันพักผ่อน นี่ครับถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้กำลังสูบลมอยู่นะครับ ใช้ของ RC แล้วนะครับผม เพราะว่าตัวเป่าลมอ่ะ มันรับ 12 โวลต์นะครับผมก็ใช้แบต3เซลล์ RC ของพวกเราแปลงหัวแจ็คเอา นะครับผมเพราะจะได้ไม่ต้องสูบที่รถ อันนี้เราจะสูบที่ไหนก็ได้ นะครับเดี๋ยวรอแพเต็มแล้วก็เล่นกัน <laughs> กินข้าวเช้ากันที่นี่เลยครับ เสบียงพร้อม แบตพร้อมของเล่นพร้อม คนก็พร้อม สามโคกพร้อม เดี๋ยวเล่นกันครับ ครับผมนี่นะครับ อุปกรณ์ความปลอดภัยพร้อมเพราะว่าที่นี่เขาอนุญาตให้ลงน้ำแต่ต้องมีเสื้อชูชีพนะครับ ทำมาเรียบร้อยอันนี้ใกล้จะเต็มแล้ว
<laughs> มาเดี๋ยวผัดให้พี่ตั๊ดลงมั่งนะคะ
คนทันน้ำเสีย
นี่ครับลิกเกอร์ ว้า นะถ้ามีคลื่นมันจะโดดๆหน่อยนะ งั้นก็ต้องขากลับแล้วพี่ซัดขากลับป่ะ ว้า เลี้ยวหน่อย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 
เฮ้ยหายแล้วกู
ได้ไหม เลี้ยวซ้ายแล้วอย่างว่ามันเบรกกระทันหันไม่ได้ด้วยนะ
ตัวนี้มันไหล
ตัวนี้มันไหล
มันไม่ดูดน้ำเลยพวกนี้อ่ะ
ว้าเร็ว
นี่เร่งไม่สุดแล้วเนี่ย
ครับ โอ้โหนี่มันต้องตีลังกาควงสว่านอย่างนี้เอาเฮ้ย โอ้ยลงอาทิตย์ที่แล้วก็จะจมน้ำลำเนี้ย
ไม่เป็นไรผมมีวันนี้มีเสื้อชูชีพมา
<laughs>
ไม่ต้องชูชีพครับ
โดดน้ำอย่างเดียว โอ้โห แรงจริงๆอันแน่อันแน่ FT กับลิกเกอร์ครับ ริกเกอร์มันเหมือนมันเล่นอยู่บนผืนนะพี่นะ
ใช่เล่น
เหมือนมันเล่นอยู่บนพื้นน้ำอ่ะ
ไหนวะเกี่ยวมอเตอร์เลย
นี่ครับซีไฟเตอร์ปะโทเดี๋ยวปล่อยให้ปล่อยลงไปเลย นี่แน่ ไป ซีไฟเตอร์ Black and blue ลมมาทางนู้นนะครับขึ้นทางนู้นนะครับ ของพี่วัดกับของพี่นันครับ ขึ้นก่อนหนึ่งลำ สวยงามของพี่นัน สวนลมขึ้นไปเลยพี่ง่ายๆ โอ้ยขึ้นสวย อันแน่ อันแน่ โอ้โห ท้องส้มด้วยมองเห็นง่าย ว้าว ถึงเราจะเป็นเครื่องบินน้ำแต่เราก็แว้นนะครับ นี่ แว้นหนักกว่านี้เราก็เคยมาแล้วครับสี่เซลว่า แบตทะลุท้องเลย
รู้ท้องเลย
<laughs> ว้า
ผมมันต้องไง โน้ตอินโน้ตเอ็นโน้ตเอ็น
นี่ชุดปุ๊บ ว้า อ๋อของพี่นัน2 ใบ 2 ใบ 7
ไปเจ็บ
แต่ก็ได้ท้องนะขึ้นง่าย โอ้โหลำนี้มันจี๊ดจริงๆว้า <laughs> ว้า โอ้โหโลพาส <laughs> โอ้บินสนุกจริง นี่ดู นี่ของพี่นันโลพาสบ้าง โอ้ย แม่งหลอกตาเหมือนจะชนกันเลยเมื่อกี้ โอ้โหโลพาสตัว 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 สุดยอดถ่ายไว้พี่ถ่ายไว้
ถ่ายได้ไหม เฮ้ยท่านี้เลยที่แบตหาย
<laughs>
มันแต่พื้นไง
โอ้เมื่อกี้ปีกเกือบตีน้ำครับ
ถ้ามือเกือบทุกแล้วน่ะ
โอ้โห บินอย่างพี่วัดเนี่ยได้ใจผู้ชมมาก <laughs> โอ้ <laughs> เสียวจริงเลย
เสียวจริง ไปนอนแล้ว
โอเค
ลงครับ
ลงหนึ่งลำครับผม ยังมาลมอ่อนพี่สบายอย่างนี้ลมเบาๆ สวยงามว้าลงงามขึ้นงาม สวยลมเบาตอนนี้ลงง่ายพี่ นั่นแหละค่อยๆ
เออ จะเตรียมจะกระดกแล้ว
โอ้โหลงเนียนจริงๆทั้งคู่เลยสุดยอดครับ นี่ โอ้นักบินทีมเราแน่นอนอยู่แล้ว
เขาเรียกติดมีครู
ไม่ต้องห่วง
เอ๊ะสติ๊กเกอร์นี่ร้านเดียวกันป่ะเนี่ย
<laughs> นี่ Black and Blue ครับ Black and Blue
ไอ้ลำเนี่ยโอ้โหสุดทนเลย
<laughs>
บ้านพิยุทธเลยนะ
บ้านพิยุทธ ไอ้นี่เลยขาลุดหนามเลย
ขาสามขาครึ่งลำ
หางขาลุดหนามเลย
ตอนนี้ไม่ขาดแล้วไม่ขาดแล้วเจอเหล็ก
แต่มันจะลุดเป็นห่วง
<laughs> โอ้พอมั่นใจนี่ออกน้ำเลยนะเอ้นักบิน ว้า อันน่ะ ควงบ้างสูงๆอะควงบ้าง ควงหน่อย สูงๆไม่เป็นไรเตี้ยๆอย่าพึ่งอันแน่ วันนี้บรรยากาศดีมากนะครับลมเย็นแดดไม่มีเลย